ประกันสังคมแจงโอนแล้ววันนี้ เงินชดเชยกรณีว่างงานม33 รับสูงสุด 10,500 บาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จากเพจแจ้งข่าวประกันสังคมแจ้งโอนแล้ววันนี้ เงินชดเชยกรณีว่างงานของผู้ประกันตนม33 รับเงิน 70% ของเงินเดือน สูงสุด 10,500 บาท สำนักงานประกันสังคมอนุมัติสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนม33 โดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนใน 15 เดือนย้อนหลัง ก่อนวันที่ออกงานนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดต่างกันไปในแต่ละกรณีสำหรับผู้ประกันตนม33 ที่ลงทะเบียนว่างงาน จะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ 1. กรณีถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงาน ปีละไม่เกิน 200 วัน ในอัตรา70% ของค่าจ้างเฉลี่ย 2. กรณีลาออกเองหรือหมดสัญญาจ้าง จะได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานปีละไม่เกิน 90 วัน ในอัตรา45% ของค่าจ้างเฉลี่ยนะคะ 3. กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัย จะได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงาน ปีละไม่เกิน 90 วัน ในอัตรา 50% ของค่าจ้างรายวัน ซึ่งในกรณีว่างงาน กรณีถูกเลิกจ้าง และกรณีลาออกเองหรือหมดสัญญาจ้างนะคะ จะคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำ เดือนละ 1,650 บาท และฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ โดยเงื่อนไขการรับเงินชดเชย ผู้ประกันตนต้องส่งเงินประกันสังคมครบ 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนลาออก และต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน และรายงานตัวผ่านเว็บไซต์กรมจัดหางาน นอกจากนี้นะคะ ผู้ประกันตนยังสามารถใช้สิทธิสวัสดิการจากประกันสังคมต่อได้อีก 6 เดือน โดยไม่ต้องจ่ายเงินประกันสังคมภายในระยะเวลานั้น เช่น ค่าทำฟัน ค่ารักษาพยาบาล ค่าคลอดบุตรเป็นต้น เอกสารที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนว่างงานตกงานมีดังนี้นะคะ 1. แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน หรือสปส 2-01/7 2. บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนา 3. รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 1 รูป โดยรูปถ่ายต้องมีอายุไม่เกิน 6 เดือน 4. หนังสือรับรองการออกจากงาน สำเนาการแจ้งการลาออก หรือสปส 6-09 5. หนังสือหรือเอกสารแจ้งให้ออกจากนายจ้างถ้ามี 6. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของธนาคาร โดยชื่อที่ระบุในหน้าสมุดบัญชีต้องเป็นชื่อของผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนว่างงานนะคะ ส่วนวิธีการลงทะเบียนว่างงานของผู้ประกันตน ไม่จำเป็นต้องเดินเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็คือสามารถดำเนินการผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เลย โดยการลงทะเบียนว่างงานที่เว็บไซต์ของกรมจัดหางาน โดยทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อย ใช้ข้อมูลจากบัตรประชาชน ซึ่งผู้ประกันตนสามารถลงทะเบียนว่างงานออนไลน์ก่อน แล้วค่อยยื่นเอกสารว่างงานประกันสังคม โดยต้องทำภายใน 30 วันนะคะ เมื่อผู้ประกันตนลงทะเบียนว่างงานเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้รับหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน และวันที่นัดรายงานตัวของผู้ประกันตน โดยผู้ประกันตนสามารถ พิมพ์ใบนัดรายงานตัวและแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานสพส 2-01/7 เพื่อนำไปยื่นว่างงานที่สำนักงานประกันสังคม นอกจากนี้สำนักงานประกันสังคม ยังจับมือกับกรมจัดหางานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนที่ว่างงาน ขึ้นทะเบียนรายงานตัวและขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ผ่านเว็บไซต์กรมจัดหางานหรือแอปพลิเคชัน ไทยมีงานทำเพื่อขึ้นทะเบียนว่างงานพร้อมแนบไฟล์เอกสารสำเนาต่างๆในระบบ โดยไม่ต้องติดต่อยื่นเอกสารใดๆที่สำนักงานประกันสังคม หรือสำนักงานจัดหางานอีก สำหรับผู้ประกันตนที่ว่างงานและลงทะเบียนว่างงาน พร้อมยื่นเอกสารกับสำนักงานประกันสังคมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเช็คยอดเงินในบัญชีธนาคารนะคะ ว่ามีเงินเข้าหรือยัง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ